สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะฮะ มาอยู่กับผม VOG สุดพร้อมกับสปีดสุด เอาไม่ใช่สปีดสุดมาได้ไงวะ <laughs> สปีดดิคริสเตอร์นะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในของเซิร์ชเวียดนามนะ ก็เราจะใช้ในของรถขับดีลงแรงให้ทุกคนดูนะครับว่า สามารถลงแรงได้ไหม แรงเพชรติดนั่นนะครับนะแรงเพชรติดนั่นนะ ทุกคนดูนะครับ ผมจะใช้รถครับดีลงแรงแพลตินัมให้เพื่อนๆทุกคนดูว่าผมสามารถลงได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมแรงอยู่ที่V นะครับ แพลตินัม V นะครับ V นะฮะ เห็นอยู่เนาะก็มันจะเป็นในของภาษาเวียดนามนะ อาจจะงงๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เราไปเล่นกันเลยดีกว่าไปกดไปที่โซโล่แล้วก็ไปกันเลย น่าจะเจอคนไม่โหดนะเซิร์ฟเวียดนามมันหาห้องง่ายอยู่แล้ว มันไม่ได้หาห้องยากเย็นอะไรขนาดเหมือนเซิร์ฟไทยนะครับ นี่เห็นปะหาปุ๊บก็เจอปักเลยนะครับ มาแล้วนี่เป็นไงรถครับ X รถครับ B รถครับ A ครับ นี่เราเจอรถครับ D เข้าไปตะโกนดีเลยนั้นนั่นน่ะ ไม่เห็นหรอกูดีโรเจอร์นะฮะเนาะ <laughs> มันไม่น่าจะเกี่ยวกับวันพีซฮะ มาเลยสเปอร์สเนตสตาร์ทให้เขานำก่อนนะ อ่อนให้อ่อนให้ เพราะว่า โอ้โห ผมดูฝีมือจากทุกคนละ สบาย เล่นซื้อไทยก็สบายนะ ใช้รถครับดีอ่ะแต่ถ้าอยู่โนวานี่ ไม่ใช่โนวาดิ ไดมอนด์นี่น่าจะไม่ไหวนะ นี่โอ้ยเสาสวยซัมเมอร์ไหล <laughs> ต่อบูทไป ต่อบูทไป โอเวอร์ดิสใช้ ECU ไป นี่ ที่ใช้ ECU เพราะว่ามันเป็นทางตรงในระยะไกลไง มันต้องใช้ครับ เดี๋ยวมันไม่ข้าม เพราะไม่ใช่รถแรงๆนะ อันนี้มันเป็นรถขับดีใช่ไหม มันก็เลยดีเกินไป เกินหน้าเกินตา <laughs> โอ้ยไล่ตามมาอยู่เว้ย ไลวิ่งอาจจะดูแปลกๆเพี้ยนๆหน่อยนะ เพราะว่ารถขับดี ผมยังไม่ได้ดูไลวิ่งรถครับดีเลย โอ้ เจอ 24K หรือ K24 ไม่แน่ใจ โอ้ยโหดเหมือนกันนี่ว่า เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ยยา ทำไมมันแปลกๆวะ <laughs> รู้สึกแปลกๆเว้ย มีความรู้สึกแปลกๆ จะชนะไปแล้ว อ่ะเพิ่มมา6แต้มเดี๋ยวเราไปตาหน้า อยู่ในสนามดันทรอย สนามนี้เลี้ยงมิดบูทรัวๆนะฮะ รถก็ดูจากสถานการณ์แล้วผมน่าเก่งที่สุดแล้วแหละนะ มั่นใจเว้ย <laughs> ว่าตัวเองโหด ก็ของมันแน่อยู่แล้วครับ ใช่ไหม ดูดิ ผมบอกแล้ว ว่าผมมาเก่ง <laughs> ใครที่ว่าโอ้โหพี่ผมไม่มีรถครับเอเลยผมลงแรงขึ้นไดมอนด์ไม่ได้เลยครับ ถ้าดูพี่เล่นรถครับดีแล้วสงสัยต้องไปพิจารณาตัวเองดูหน่อยแล้วนะ ว่าทำไมถึงขึ้นไม่ได้นะฮะ <laughs> โอเค นี่อ๋อลืมไปเหตุผลที่แรง ที่ขึ้นแรงไม่ได้หาห้องไม่เจอ <laughs> ก็ว่าอยู่ มา โอ้โห ผมเก่งเกินหน้าเกินตา วัดทราบ
อะไรครับเนี่ย
ปล่อยไปครับ นี่ นี่ ฮยะฮยะ โอ้ my god ทำไมผมเก่งอะไรอย่างนี้ ใน1นาที49วิโอ้48ฮะ สนามน็อตซีเลยครับ แน่นอน เลื่อนบูทสู้ไม่ได้แน่ดูดิ เขาคิดว่าผมน่าจะเป็นโปรนะ โอ้โห แลมโบ รถเขาแรงจัด ถ้าผมสู้ได้นี่แสดงว่าผมนี่โคตรจะเก่งนะครับ ถ้าสู้ได้นะ ผมนี่โคตรจะเก่งครับดูดีแลมโบ แรมโบแล้วจะทำไมล่ะ อันนี้เขาเรียกว่า แรงเกินต้านนะฮะ นี่ข้ามมาด้วย ทำไม ไอคนที่ขีดแลมโบนั่นมันไม่วาดวะ เน็ตมันไม่ดีหรือเปล่า น่าจะใช่อ่ะ เราจะไม่ใช้ ECU ตรงนี้ เราจะใช้ตรงที่กระโดดตรงเมื่อกี้ที่เราใช้อ่ะ เนื่องจากว่า รถไม่แรง <laughs> เดี๋ยวกระโดดไม่ข้ามแล้วจะซวย โอ้ยผมเก่งว่ะ ไม่คนอื่นตามไม่ทันเลย ใน ดีเก็บในโตนิดนึงฮะ แล้วก็แฮปปี้เบรกเข้าไป เป็นไง แหมโอ้โหหลุยถ้วย <laughs> เสียวมากเลย เสียวมันไม่ข้าม โอ้โห ตลอดเลยอ่ะ ตลอดเลย จะบ้าตาย <laughs> ไม่เป็นไร น่าจะแซงได้นะ อ่ะไม่ได้ซ้อม <laughs> เออ ไม่ คือกลัวเหรอสนามนี้คิดว่าเขาจะสู้ผมได้เหรอ ถึงแม้ฝีมือผมจะ ต่ำเตี้ยเลียดดิมก็เถอะ <laughs> แต่เขาสู้ผมไม่ได้หรอกในสนามเนี้ย เพราะผมอ่ะ ระดับ ดีตำนานเลยนะเว้ย ไม่เห็นหรอการดิสของผมนี่โอ้โหย สมกับรถดีในตำนานเลย นั่นไงลวง <laughs> ไม่ง นี่ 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 อันนี้นิ่งๆเข้าไป นี่ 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 นี่โอ้โห อาจจะ พุ่งเข้าไป โอ้โหเฮฟวี่เบรกหัวแตกเหลือเกิน นี่โหสถิติใหม่เลยนะนั่นน่ะ เห็นป่ะนี่ new record 2 นาที 10 วิ โหดจัด <laughs> เอ้ย โอ้โหยิงอยู่คนเดียวเท่ๆปาดโธ่รถครับดี ผ่านแล้วครับปื๊ดแรงขึ้นละ เห็นป่ะผมบอกแล้ว ถ้าอยากขึ้นแรงไดมอนด์น่ะ รถ ไม่ต้องมีก็ขึ้นได้ ถ้าฝีมือมันถึงอ่ะเนาะ ไอแรงขึ้นแล้วแรงขึ้นแล้วเห็นปะนี่แรงแพลตินัม IV สิบแต้ม10 แต้ม ใช้รถครับดีลงรัวๆนะผมไม่ได้สลับเอารถครับ A อะไรต่างๆมาลงนะฮะผมใช้แต่รถครับดีนะครับเดี๋ยวเขาหาว่าผมใช้แต่รถ A มาสลับอันนี้ผมไม่ได้สลับนะเว้ยเฮ้ย ถ้าอยากรู้ก็มาลองกันดิ สำหรับวันนี้นะครับก็ลงแรงเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวอาจจะมันยาวเกินไปนะครับและยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านกดไลค์และกดติดตามด้วยเดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าครับใครที่มีรถไม่แรงไม่ดีถ้าฝีมือมันถึงแต่ถ้ามีใจเล่นถ้าฝึกฝนสักหน่อยครับยังไงก็ขึ้นไดมอนด์ได้นะครับก็ฝากให้ทุกคนสู้ๆด้วยนะครับบ๊ายบายครับ